ที่นี่คือดอยหลวงตาก หนึ่งในยอดเขาที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์อันน่าหลงไหล ชวนให้ใครต่อใครอยากลองไปพิชิต เพราะตลอด 2 วัน 1 คืนบนเส้นทางไปกลับกว่า 20 กิโลเมตร จะพาเราไปเจอกับเนินเขาสีเขียวขจี และไอหมอกสุดตระการตา พร้อมกับบรรยากาศที่แสนจะดีงามไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือยามเย็น แล้วที่ยิ่งพิเศษไปกว่าสิ่งที่ได้เห็น คือทริปนี้ยังทำให้ผมได้พูดคุยกับ offtography เจ้าของโทนสีอันเป็นเอกลักษณ์ ที่ต้องบอกเลยว่ายิ่งรู้จักก็ยิ่งประทับใจในตัวน้องชายคนนี้มากๆ
คุณนิดเลือกคำตอบได้แบบหล่อสมกับหน้าตาจริงๆ
มงลงนะ
มงลง
นั่นจึงทำให้ผมภูมิใจสุดๆเลยครับ ที่จะนำเสนอเทปนี้ให้เป็นของขวัญส่งท้ายปี กับรายการที่มีชื่อว่า พาเขาเข้าป่า EP 6
ทุกครั้งที่เข้าป่ามันเหมือนเป็นการแบบออบเรียกว่ามันเป็นการทำสมาธิอย่างหนึ่ง
เนาะเนาะเออ
เออมันแบบมันสงบอะ
ปึ๊บ ป๊าบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เราคุยกับคนดู <laughs> แต่
มา
ขอบคุณแต่เราคุยกับคนดูจริงๆ <laughs> มีคนตอบเฉยเมื่อกี้ <laughs> มาครับเปิดคลิปกัน ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในตำบลทุ่งกระเชาะนะฮะอำเภอบ้านตากจังหวัดตากนะฮะ ผมเนี่ยเตรียมตัวที่จะ ขึ้นเขาลูกหนึ่งนะฮะชื่อว่าดอยหลวงตาก ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันดีครับเพราะว่าที่นี่ชื่อเสียงเรียงนามก็โด่งดังนะครับโดยเฉพาะในฤดูฝนเนี่ยเป็นที่นิยมมากนะ แต่ว่าตอนนี้เรามาในฤดูไหนปุ้ย
หนาว
แน่ใช่ครับวันนี้คือ2พฤศจิกาแล้วนะแล้วก็คลับคล้ายคลับคลาว่าเมื่อคืนเนี่ยกรมอุตุประกาศว่าวันที่1เนี่ยเข้าฤดูหนาวแล้วเพราะฉะนั้นเราอาจจะมาดอยหลวงตากผิดฤดูไปนิดหน่อยครับแต่ผมคิดว่า มันก็ไม่น่าจะทำให้ความสวยงามน้อยลงนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูพร้อมกันแต่ทีนี้ความพิเศษของการมาดอยหลวงตากครั้งนี้นะฮะ มันเป็นรายการพาเขาเข้าป่า EP 6 ครับผมปรบมือ แกปรบมือยังเมื่อกี้
ครบแล้ว
โอเคโอเค เยี่ยม <laughs> ขอบคุณหน้าม้านะครับแน่นอนเมื่อเป็นพาเขาเข้าป่ามันก็ต้องมีแขกรับเชิญครับเดี๋ยวเราไปเจอแขกรับเชิญของ EP นี้กันเลย นี่ มาเขารู้ตัวนะเขารู้ตัว เขารู้ตัวครับโอ้ยดูมีการแบบแหมยังมองธรรมชาติเราเลยนี่ครับแขกรับเชิญ
เอ้าเอ้า
EP 6
สวัสดีครับโอ้
น้อง offtography ครับผมโอ้โห
สวัสดีครับพี่หมากครับ
ดีใจที่ได้เจอน้องอีกครั้งนะครับ
ดีใจมากครับที่ได้เป็นแขกคนที่หก
โอ้ยจริงๆพี่อยากให้ออฟเป็นแขกทุก EP เลยแต่มันไม่ได้ไงมันซ้ำ
<laughs> จริงๆอ่ะ เอาจริงปะ
นะฮะ
ชอบเลขหกมากเลยเพราะว่าเกิดวันที่หก
จริงดิ อ๋อ6อะไรเนี่ย
หกสิงหาครับ
6 สิงหา
ใช
เพิ่ง่ผ่านไปไม่นานเท่าไหร่ คุณ
แพนกล้องมาหน่อยครับ
แกเดินถูกทางปะเนี่ย แล้วว่าตรงนี้ง่ายกว่าเยอะนะ
ถูกแล้วถูกแล้ว ทางนี้จะไม่เปียกครับพี่
มาครับ นี่แหละครับ แขกรับเชิญคนที่ 6 ของเรา offtography นะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าผมกับออฟเนี่ยเรา รู้จักกันมาก่อนนะฮะใช่ไหมออฟโต
ใช่ครับถ้าเราไม่รู้จักเราจะมาเจอกันได้ไงครับพี่
น้อง ไม่น้องนับพี่เป็นคนรู้จักปะเนี่ย
นับ
นะ
พี่นับเป็นพี่ที่ รุ่นพี่ที่สนิทหนึ่งคนครับ
โอ้ยเป็นเกียรติเป็นสีเป็นเกียรติเป็นสีครับเช่นกัน
สีอะไรครับ
สีดำครับผม
โอเคเยี่ยม
แหม่ชงมาเร็วมาก ก็คือผมกับออฟเนี่ยเคยไปเดินป่าด้วยกัน ภูกระดึง
ใช่ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งไม่ถึงตายแค่เกือบ
เมื่อ 3 ปีก่อน ไม่เกือบตาย <laughs> แล้วตอนนั้นก็โอ้โหเมื่อพฤศจิกาปี 64 ครับ อันนี้ก็เป็นพฤศจิกาปี
67
67 3 ปีพอดี
3 ปีผ่านไปครับไวเหมือนโกหกจริงๆนะ
จริงจริงไวมาก ผมกับออฟยังคุยกันอยู่ว่าเราไม่น่าจะแบบทิ้งช่วงนานขนาดนั้นนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราเจอกันในโซเชียลอยู่เรื่อยๆเนาะทักทายถามไถ่กันตลอด
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกเทปหนึ่งที่พิเศษนะครับ เพราะว่าแขกรับเชิญคนนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่ผมรู้สึก ประทับใจทั้งในเรื่องของนิสัยใจคอแล้วก็ฝีไม้ลายมือนะ
เป็นการเปิดได้ดีครับ
<laughs> พี่พูดจริงล้วนๆนะจริงๆโอเค นะครับ เมื่อกี้เปิดตัวแขกรับเชิญไปแล้วนะฮะลืมอุ้ยถึงแหมรอลิงเป็นรอเรือไปหมด <laughs> ลืมบอกไปครับว่าข้อมูลการเดินทางเป็นยังไง คือทริปนี้นะฮะผมมากับทัวร์นะครับมากับโกโก้ทริปนะครับมีน้องทิปเป็น staff เนาะเราเนี่ยเดินทางมาถึง บริเวณที่เรียกว่าคุ้มป่าตองเป็นจุดนัดพบนะครับตอนประมาณสักตีสี่ตีห้านะครับจากนั้นเราก็นอนพักแป๊บหนึ่งแล้วก็กินมื้อเช้า กินเสร็จก็จัดแจงสัมภาระกับลูกหาบอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ขึ้นรถกระบะมานะครับมาที่จุดเริ่มเดินที่เราเห็นเมื่อตะกี้เนี่ยนะฮะแล้วนี่ก็เริ่มเดินนะครับคือรวมๆเนี่ยเขาบอกว่ามันตามป้ายเนี่ยบอกว่า 11 กิโลนะฮะแต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าจากนับจากจุดเริ่มต้นไปจนถึงลานกลางเต็นท์เนี่ยจะอยู่ที่ 9 กิโลนะ ว่ากันว่าไม่ได้เดินยากมากครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ไม่ยากจริงไหม <laughs> ไปแต่ตอนนี้ก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะ ทางเดินช่วงแรกเนี่ยก็สบายๆครับบรรยากาศอาจจะเป็นเพราะว่า ฝนมันตกลงมาด้วยนะครับก่อนหน้านี้แป๊บหนึ่งนะครับมันก็เลยได้ความเย็นความชื้นมาช่วย นะครับ และแน่นอนครับว่าในช่วงเริ่มต้นแบบนี้เนี่ยมันต้องมีกิจกรรมที่เป็นธรรมเนียมของรายการพาเขาเข้าป่านั่นก็คือถามปุ๊บตอบปั๊บ มาครับเริ่มเลยนะถามปุ๊บตอบปั๊บครับ
ทำปั๊บตอบปุ๊บ
<laughs> เต็นท์หรือเปล
เต็นท์ครับ
แบกเองหรือลูกหาบ
แบกเองครับ
เอ้ยสุดยอดว่ะแข็งแกร่งวิวเช้าหรือวิวเย็น
วิวเย็นครับ
ข้อสั้นหรือหุ้มข้อ
หุ้มข้อครับ
อุ้ยตอบไวมากมีเพลงหรือเงียบๆนี่รักดนตรีไปคนเดียวไปกับเพื่อนหรือไปกับแฟน
มีเพลงครับ ไปกับเพื่อนครับ
อีแสดงว่าคุณมีแฟนยังครับเนี่ย
มีความลับที่อยู่ในใจ
อาบน้ำหรือซักแห้ง
อาบน้ำครับ
ขุดหลุมหรือไม่ขุด
ขุดหลุมครับ
เฮ้ยถือว่ารักธรรมชาติ ข้อสุดท้ายครับ ให้เรียกออฟเฉยๆหรือออฟโต
ออฟโตครับ
นี่สวัสดีครับ offtography
สวัสดีครับผม
เรียบร้อยครบแล้ว
หลังจากผ่านธรรมเนียมถามปุ๊บตอบปั๊บมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เดินกันต่อ ซึ่งแค่ไม่กี่นาทีหลังจากนั้น เราก็จะเจอกับจุดที่เรียกต่อๆกันว่าเซเว่นครับ แน่นอนว่ามันคือร้านขายเครื่องดื่มเคลื่อนที่นั่นเอง มันเจ๋งตรงสแกนจ่ายได้นี่แหละ
เป็นไง ไหวไหม
ไหว ไหวต้นไม้สามต้น
ต้นไม้สามต้นคืออะไร
พักหยุด
แล้วต้นเท่านี้ด้วยนะ
เรานั่งพักดื่มน้ำและคุยเล่นกันตรงเซเว่นครู่หนึ่งก็ตัดสินใจเดินต่อ โดยเส้นทางในช่วงกลางๆเนี่ยจะเริ่มมีความชันเข้ามาให้เหนื่อยบ้างประปรายครับ แต่ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะ ไม่ต้องกังวล ค่อยๆเดินเดี๋ยวก็ผ่านไปครับ บวกกับการชวนคุยกันอยู่เรื่อยๆเนี่ยก็ยิ่งทำให้เส้นทางที่ดูเหมือนจะไกล ผ่านไปอย่างเพลิดเพลินมากๆเลย
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ระหว่างทางนะครับ เราก็กำลัง หยุดรอ offtography เปลี่ยนกางเกงนะครับ <laughs> คือน้องอ่ะพกกางเกงมารีวิวนะฮะ แล้วก็เหมือนกับว่าสภาพอากาศในช่วงแรกเนี่ยไม่เหมาะกับจะใส่ตัวนั้นกลัวเลอะกลัวอะไรเงี้ยน้องก็เลยใส่ตัวอื่นมาก่อน แล้วปรากฏว่าเดินไปเดินมารู้สึกว่าเฮ้ย มันได้แล้วบรรยากาศมันได้แล้ว น้องก็เลยเปลี่ยนตอนนี้ นู่นครับหลบหลังพุ่มไม้กำลังเปลี่ยนกางเกงอยู่นี่สัมภาระของเขากองอยู่ตรงนี้ ผมก็เป็นคนดูต้นทางนะฮะ <laughs> โอเค ออฟโตไว้ใจพี่ได้นะครับ พี่จะ ทำตัวไม่มีพิรุธ เฮ้ย มาแล้วนี่ครับ เมื่อกี้พี่อัดคลิปว่าออฟเปลี่ยนกางเกงอยู่ รอเลย เท่ครับ
และนอกเหนือจากการรอออฟโตเปลี่ยนกางเกงแล้วนะครับ ผมยังถือโอกาสช่วงที่กำลังเดินเนี่ยสัมภาษณ์น้องไปด้วยเลย
เดี๋ยวถือโอกาสตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะพักกินข้าวเนี่ย แอบสัมภาษณ์แขกรับเชิญเป็นเบื้องต้นก่อนพอเป็นกระสือ <laughs> จะไม่แก้ให้หน่อยเหรอ
กระแส
<laughs> กระใส โอ้โห ตายแล้ว มา สัมภาษณ์ขั้นต้นครับ คุณคือหนุ่มลพบุรี เมืองวานอนใช่ไหม
ใช่ครับเมืองหลิง
อันนี้คือเกิดลพบุรีเลย
ใช่เป็นคนลพบุรีโดยกำเนิด
แล้ว เรียนอะไรมา
คณะนิเทศศาสตร์ครับมหาวิทยาลัยกรุงเทพครับเราเรียนวิทยุ
โอ้
broadcasting ครับก็คือจะเรียนรู้วิธีการทำวิทยุเรดิโอแล้วก็ทีวีโชว์ทั้งหมดทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังเลย
อ่าฮะ
ก็จะมีประสบการณ์ได้ทำได้ลองก็เลยแบบอาจจะ กล้าพูดกล้าทำอะไรเงี้ย
กล้าแสดงออก แล้วอย่างนี้แสดงว่าความฝันลึกๆของเรา คือบล็อกเกอร์ไหมความจริงไม่ใช่
ไม่ ไม่เลย
เราฝันเป็นอะไรตอนแรก
เอาจริงๆป่ะคือเหมือนมันคนรู้ตัวช้ามาตลอดครับคือไม่รู้เลยว่า
ครับ
อยากเป็นอะไรอยากทำอะไรรู้แค่ว่าพอถึงจุดที่มันต้องเลือกอะเราก็เลือกนะ
อือฮึ
สิ่งที่เรา happy ในตอนนั้นใช่แต่ทีเนี้ย
ณเวลานั้นเออ
มันก็พลิกผันมาจากการที่เราชอบถ่ายรูปก็น่าจะเหมือนใครหลายๆคนนั่นแหละ
อือฮึ ก็คือเราก็ ชอบถ่ายรูปก็ถ่ายแล้วก็โพสต์ลงในช่องทางของตัวเองไปเรื่อยๆ
ใช่
อืม
คือถ้าเทียบนี่วันหนึ่งนี่แต่ก่อนเป็นแบบ mobile photographer ครับแต่งแบบก็แต่งโทนแบบลง IG ใช่
อ๋อถ่ายด้วยมือถือ อ่าอ่า
ก็ลงใช่ไหมวันละ 2-3รูปแต่ก่อน
อืม โอ้รัว
แบบแต่จะถ่ายแบบ art art อะถ่ายแบบว่าถ่ายท่อนไม้ถ่ายท้องฟ้าถ่ายแบบ
ๆแบบอาจจะ มินิมอลเบาๆเข้าใจ
เป็น feel นั้น feel แบบโลโมอะไร
สมัยแบบ VSCO อ่าใช่ไหม
ถูก แกะโทนแรกมาจากอันนั้นแหละครับ
อ๋อโอเค
คือเราแค่ชอบถ่ายแต่ว่า
ครับ
เราไม่ได้รู้ว่าปลายทางเราจะได้มาเป็นบล็อกเกอร์ในการถ่ายใช่แต่
เราก็แค่มีความสุขกับการถ่าย
ใช่แต่ณวันที่เราอ่ะ
อืม อือฮึ
เป็นบล็อกเกอร์เต็มตัวแล้วอ่ะ
อือฮึ
เสียงจากเพื่อนอ่ะ
อือฮึ
ที่กลับมาบอกเราว่าเออกูเห็นมึงเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
อ๋อ
ซึ่งเราแบบอย่างที่บอกว่าเราไม่รู้อะไรเลยเราแค่แบบตัดสินใจแล้วก็ทำในสิ่งที่ชอบแค่นั้นในณเวลานั้น
อืม เออ เออเออ แล้วทีนี้ชื่อเนี่ยมาตั้งแต่แรกเลยเหรอตั้งแต่เริ่มต้น
ไม่พี่ไม่
ก่อนหน้านี้ชื่ออะไร
ตอนแรกทำเพจชื่อว่าไม่รู้จะตั้งว่าอะไร
เออ อืม
ตั้งว่า unofficial photographer เพราะเรารู้สึกว่า มันถ้าแปลก็
อืม
คือช่างภาพอย่างไม่เป็นทางการอ่ะ
อ่า
เพราะเราไม่กล้าเรียกตัวเองว่าเราคือช่างภาพพอผ่านไปพักหนึ่งก็รู้สึกว่า เราจะใช้ชื่อเนี้ยไม่ได้แหละมันดูแบบไม่มีตัวตนอ่ะมันดูแบบมัน
เออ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 
ไม่ได้เป็นที่จดจำอะไรเงี้ย
เออ อืมฮึอืมฮึ
แล้วก็ตอนนั้นน่ะเป็นช่างภาพถ่ายรูปรับปริญญาครับ
ครับ
มีอยู่ช่วงหนึ่งของชีวิต
อืมฮึ
อาจจะเป็นช่วงที่ทำให้ใครหลายๆคนรู้จักเรานั่นแหละ
อ่า
แล้วก็เหมือนพอถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะ
ครับ
มันต้องทำคือเราจะทำ souvenir ให้ลูกค้าตลอด
อ่าอ่า
เราก็เลยจะต้องทำเป็นสกรีนแบบใส่กล่องไม้อะไรเงี้ยแล้วมันต้องมีชื่อแบรนด์ใช่มันต้องมีชื่อแบรนด์แล้วเราก็แบบ
อ๋อเป็นของที่ระลึก เออ
ตั้งอะไรดีวะคือตอนแรกอะให้เพื่อนช่วยคิดแบบคำเพื่อนที่แบบเก่งๆเลยนะ
อืม ครับ
เก็บช่วยคิดหน่อยเพื่อนก็แบบอยากได้ความหมายอะไรนู่นนี่นั่นจนสุดท้ายอะ
เออเออเออ
อยู่ดีก็แบบมันถึงเวลาที่จะต้อง
เออใกล้แล้ว deadline มาแล้ว
ส่งคำเนี่ยให้โรงงานละแล้วเขาก็บอกว่า
อ่า
ก็เลย
พี่สุคนยังเป็นนักข่าวเลย
<laughs> โดนแซวด้วย
เออ
โอเค
ก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเอาชื่อตัวเองเป็นหลักแล้วกัน
อืมออฟ
off อะไรอ่ะเออก็
อืม
off กับ photography เป็น offtography เออมันได้นี่หว่า
มันก็เข้าดีมันก็เข้าปากดีเออ
ใช่ก็เลย ส่งไปแบบนั้นแล้วก็หลังจากนั้นก็กลายเป็น offtography มาตลอดเลยแล้วก็ห้ลายๆคนก็จะเรียกสั้นๆว่า
โอ
off to ครับ
นี่โอ้โหนี่คือที่มา
นี่คือที่มา
เฮ้ยสุดยอด
แล้วก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนก็เรียก off to off to ก็กลายเป็นติดปากไปเลย
ติดปากมากพี่ก็เรียกออฟโตมาตลอด
ใช่บางคนก็เรียกออฟโต้
ออฟโตใช่ไหม
มีออฟโตโตโต้โตโตมีหมดเลย
นั่นแหละครับก็ถือว่าเป็นการพูดคุยที่ทำให้รู้จักอ๊อฟโตมากขึ้นพอสมควรเลยนะ และหลังจากสัมภาษณ์เสร็จไม่นานเนี่ยเราก็แวะกินมื้อเที่ยงระหว่างทาง จากนั้นก็เดินกันต่อครับ ซึ่งยิ่งสูงขึ้นไปเท่าไหร่เนี่ยวิวรอบตัวก็ยิ่งสวยมากขึ้นเท่านั้น แล้วทริปนี้เนี่ยผมก็ได้รับบทเป็นตากล้องให้อ๊อฟโตด้วยก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆเลยครับ
นี่คือป่ากล้วยนะครับทุกคน สถานที่ซึ่งเขาบอกว่าเป็นดงของทากนะฮะ ตอนนี้แขกรับเชิญของเราก็เริ่มหลอนแล้วนะครับ หลอนว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ในกางเกงเขานะ ความจริงก็อาจจะเป็นแค่ ทากเขา <laughs> ตัวอ้วนๆตัวหนึ่ง
พอฝ่าดงทากในป่ากล้วยมาได้เนี่ยในที่สุดเราก็มาถึงลานกางเต็นท์จากนั้นเนี่ยก็แยกย้ายกันกางเต็นท์จัดที่หลับที่นอนตามสูตรครับ ก่อนจะเดินขึ้นไปบนยอดดอยหลวงตากในช่วงเย็น
ตอนนี้เวลา 4 โมงถือว่าตรงแล้วกันนะ เรา เดินมาจุดชมวิวแล้ว วันนี้รีบเดินนิดนึงนะครับ ก็คือเมื่อตะกี้พอถึงลานกางเต็นท์ใช่ไหมก็จัดการกางเต็นท์ทำนู่นทำนี่ เสร็จเรียบร้อย ก็เดินขึ้นมาจุดชมวิวเลย ที่ขึ้นมาเร็วเนี่ยก็เพราะว่า ต้องบอกตามตรงว่าที่แคมป์เนี่ย ค่อนข้างจะ จอแจนะฮะจะมีเสียงเยอะเพราะคนเยอะเนาะอันนี้เราก็ไม่ว่ากัน คือเราอะต้องการความเงียบเพราะว่าเราอยากจะนั่งอัดวิดีโอนั่งคุยเป็นตัวเราเองแหละที่เรื่องมาก <laughs> เราก็เลยต้อง เดินบนจุดมาที่จุดชมวิวก่อนครับ เพื่อที่จะมาหามุม ลับๆนะฮะนั่งคุยกัน ก็กลายเป็นทำแขกรับเชิญลำบากไปด้วยเลยครับดูครับ
แล้วนี่คือสิ่งที่เจอบนดอยหลวงตากในตอนนั้นครับ มีเนินเขาสีเขียวสบายตา ลมพัดบางๆกับ layer ภูเขาที่อยู่ตรงหน้า บอกตามตรงว่าโคตรฟิน
ดีจัดเลยอะ
แถมบรรยากาศตอนนั้นเนี่ยก็เงียบสงบมากๆเลยครับ ผมกับอ๊อฟโตก็เลยชวนกันนั่งชมวิวชิลๆพลางพูดคุยกันไปด้วยเลย
มาคำถามแรก พี่ขอดูก่อนนะพี่
เฮ้ยมีโพยด้วย
มีโพยจดไว้สิ ไม่งั้นลืมว่าจะถามอะไรคำถามแรกเลยนะ กว่าจะได้โทนสี offtography เนี่ย คือมันเป็นเอกลักษณ์มากนานไหมกว่าจะได้ไอ้โทนนี้มา
อ่าฮะ ก็น่าจะตั้งแต่ เป็น เริ่มถ่ายรูปมาครับจนมาถึงทุกวันเนี้ยมันก็ยัง
อ๋อ อ่ะฮะ
develop อยู่เรื่อยๆก็มีการ edit เพิ่มเติมมันก็คือ
อือฮึอือฮึ
คำว่าแต่ก่อนอะโทนฟิลเตอร์
ครับ
offtography มันอาจจะตายตัว
อ่า
แต่ตอนเนี้ยออฟว่ามัน
อ่า
เติบโตไปตามประสบการณ์ของเราด้วย
ครับ
ถ้าทุกคนอยากรู้อะก็คือถ่ายลงไป IG ออฟแบบถ่ายเลื่อนลงไปเรื่อยๆใช่
เก่าๆ จะเห็น
ก็จะเห็นวิวัฒนาการของการเป็น
อ่าฮะ
offtography
อ่า
ว่า มันเป็นยังไง
คือหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่ามันคือออฟโตเหมือนเดิมแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันก็มีการพัฒนาในจุดต่างๆอยู่เรื่อยๆคงเอกลักษณ์กลิ่นอายของออฟโต
ใช่ แต่สุดท้ายมันจะมี ใช่ ความเป็นออฟโตอยู่ในนั้น
เนี่ยพี่นับถือออฟตรงนี้นะเป็นคนที่แบบรู้ว่าตัวเองชอบอะไรแล้วก็เป็นอย่างนั้นมาเสมอ แม้กระทั่งโทนสีออฟก็ไม่เคยแบบเปลี่ยน ออฟอาจจะบอกว่ามันพัฒนาบ้างแต่ว่าพี่ว่ามัน มันก็ยังคงเป็นความออฟโตอะนึกออกไหม
เอาจริงป่ะครับแบบคือระยะเวลาที่มันเปลี่ยนผ่านอะเราไม่รู้ตัวเราจะรู้ตัวก็ต่อเมื่อเหมือนแบบเราฉุกคิดขึ้นได้แล้วเราก็หวนกลับไปดูรูปเก่าๆมันก็เลยเห็นว่าอ๋อจริงๆแล้วมันเปลี่ยนนะ
มันเปลี่ยนนะเท่าที่พี่เคยตามมาเนี่ยออฟมีผลงานที่เป็นไวรัลเยอะมากขอให้เลือกสักอันได้ไหมที่รู้สึกว่าชอบที่สุด
เออ
<laughs> ดูยากว่ะแขกรับเชิญเครียด
ไม่ยากนะไม่ยากนะ มีอยู่ในใจแหละ
มาอันไหนครับ
อันแรก อันแรกที่ทำโพสต์รีวิวสำเร็จแล้วเป็นเพจ offtography
ซึ่งอันนั้นไวรัลเลย
ไม่ประมาณแบบ300แชร์ครับกับแบบประมาณ500-600ไลค์แต่ซึ่งมันเป็นโพสต์แรกที่เราทำสำเร็จ
อืม ครับ
จากที่เราไม่เคยทำรีวิวได้สำเร็จสักอันเลย
อ
ทริปนั้นเป็นทริปแรกที่ทำให้เรารู้จักตัวตนของตัวเอง
ืม ครับ
ก็คือเป็นทริปรีวิวภูกระดึงครั้งแรกแล้วมันก็เปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาลเลย
อ๋อ
พอมันทำได้ครั้งหนึ่งแล้วอะ มันก็เลย มันก็จะมีครั้งต่อๆไป
ซึ่งนั่นก็ทำให้เราเติบโตขึ้นเรื่อยๆ
ใช่คือถ้าไม่มีวันนั้นไม่มีโพสต์นั้นอะมันก็จะไม่มีโพสต์ที่ไวรัลหลังจากนั้นอีกเลย
เข้าใจนั่นคือจุดเริ่มต้นของทุกไวรัล
ใช่
ต่อมา
เราก็เลยตั้งใจไว้ว่า เราอยากจะกลับไป
ภูกระดึง
ภูกระดึงถ้าเป็นไปได้ก็อยากกลับไปทุกปี เพื่อไป remind ตัวเองว่า
กลับไปหาตัวเองในวันแรก
ใช่ว่าแบบ เออเราโตมาจากตรงนี้เรา จุดเริ่มต้นของเรามันมาจากตรงนี้นะ
อือฮึออฟโตใน day one นี่
ใช่
แสดงว่าพี่คือหนึ่งในคนที่เคยไป remind
ใช่ถูก
โหยน่าภาคภูมิใจ
อันนั้นรู้สึกจะครั้งที่สองครับ
อันที่สองอ๋อเฮ้ยเป็นเกียรติเป็นศรี โอเคอุ้ยผิดคาดนะพี่นึกว่าออฟโตจะเลือกอันที่แบบว่าที่เป็นแบบที่พักแบบ local เพราะหลายๆอันออฟทำให้
ไม่
local แบบ
ใช่
full booking ไป
ล่าสุดก็ทำที่ของน่านอันนั้นก็คิดอยู่เหมือนกันครับคือคิดว่าเหมือนเราเป็นส่วนหนึ่งในการช่วย
เยอะนะ
ผู้ประกอบการด้วยแล้วก็เป็นการเที่ยวแบบ
ใช่ ถูกครับ ใช่
เชิง เขาเรียกว่าอะไรเชิงแบบเชิงชาวบ้านอะเชิงที่มัน
ครับ
เชิงชุมชนที่มันไม่ต้องอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ชุมชน ใช่ใช่เพราะว่าโอ้ออฟทำได้ดีหลายๆอันเลยแล้วพี่รู้สึกว่ามันสร้าง Impact ให้กับคนในชุมชนด้วย
แต่ที่เลือกภูกระดึงก็เพราะว่าสุดท้ายมันต้อง
นี่แหละจุดเริ่มต้นพลังทุกอย่างมันเริ่มจากตรงนั้น
กลับมา ใช่ ถูกคือเราห้ามลืมอะครับ
สุดยอดคุณนี่เลือกคำตอบได้แบบหล่อสมกับหน้าตาจริงๆ
มงลงนะ
<laughs> มงลงโอ้ยตายแล้วตัวแทนจังหวัดอะไรครับเนี่ย
ลพบุรีครับ
ลพบุรี เคยเกือบตายที่เนปาลเกิดอะไรขึ้นวันนั้น
เมื่อตอนต้นปี 2024
ครับ
เราได้มีโอกาสไปเดิน Everest Base Camp ครับ
อ๋อ EBC ที่เขาเรียกกัน
ต้อง แล้วเราก็มีการเตรียมตัวไปอย่างดีมากแบบไม่ว่า
ซ้อมวิ่ง
ซ้อมวิ่งออกกำลังกายทั้งแบบwhole body หรือว่าจะเป็น
เออ
weight training
เออ
เตรียมทุกอย่างไปอย่างดี
อืม
อุปกรณ์กันหนาวเสื้อผ้า
ครับ
อุปกรณ์แว่นกันแดดรองเท้าทั้งหมดค็รับ
ก คือพร้อมอ่ะพร้อมอ่ะ
พร้อมพร้อมคือแบบไม่มีอะไรเอากูได้แน่นอน
เอากูไม่ลงเนี่ย
สุดท้ายครับมาตกมาตายในวันที่เดินลงคือถึงเบสเรียบร้อยแล้ว
คือพิชิตแล้ว
วันที่เดินลงก็คือ เรา ฉี่เป็นสีน้ำตาลแล้วก็
สีน้ำตาลไม่ใช่เหลืองด้วยนะ
น้ำตาลครับ
โอ้
ซึ่งมันคือเลือดผสมออกมาด้วยแหละ
น่ากลัว โอเคก็คือ มีเลือดออกมาในฉี่
ใช่ผสมออกมาเพราะว่าเราดื่มน้ำน้อยมากก็ค่อนข้างสาหัสสากรรจ์มันปวดตรงไตครับมันปวดแบบมาก ทรมานสุดๆครับที่สุดในชีวิตละแล้วก็มันอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะ
ครับ
การเข้าถึงของ การแพทย์อะไรเงี้ยมันก็ยังไม่ได้แบบเท่าที่ควรเลย
เนปาลนะเนาะ
ใช่ก็เลยอดทนอยู่ประมาณ น่าจะ 4-5 วันครับแล้วก็กลับมาคือก่อนเข้าบ้านก็คือเข้าโรงพยาบาลก่อนเลย
โหออฟรอดตายมาได้ไงสุดท้ายหมอวินิจฉัยว่าเป็น
นิ่วครับ
เป็นนิ่ว
ใช่
ซึ่ง
ก็เกิดจากการที่ร่างกายมันดีไฮเดรตแบบขาดน้ำอย่างรุนแรง
แต่คือหมอก็บอกว่ามันตายได้ไตวายได้
มันสามารถครับมันสามารถแบบไตวายได้
มันสามารถ พัฒนาจนไตวาย
ใช่
และไตวายก็แน่นอนตายได้ โอ้โหออฟ
คือดูดิเตรียมทุกอย่างมาอย่างดีอะแล้วเรามาพลาดกับอะไรที่
แค่ไม่ดื่มน้ำอะเนาะ
ใช่ใครจะไปรู้เนาะไม่ทุกคนรู้หมดเลยยกเว้นเรา
<laughs> ไม่แต่อาจจะเป็นความประมาทแล้วนั่นแหละบทเรียนครับผมก็ถือเป็นบทเรียนราคา แพง
แพง
เพราะว่าค่าหมอค่าอะไรนะ แต่ก็นั่นแหละเรารอดมาได้
ที่มีประกัน
คำถามต่อไปอะไรที่แบบทำให้ชอบเดินป่าขนาดนี้ครับไม่ว่าจะกี่ปีกี่ปีผ่านไปออฟยังชอบเดินป่าอยู่
เราอยากกลับมารีมายตัวเองครับแบบ เราไปเจอสังคมที่มันวุ่นวายเนาะ แบบไม่ว่าจะเป็นการทำงานการใช้ชีวิต
ครับ
สังคม มันอาจจะทำให้เราแบบหลงลืมอะไรบางอย่างและการทุกครั้งที่เข้าป่ามันเหมือนเป็นการแบบเอาเรียกว่ามันเป็นการทำสมาธิอย่างหนึ่ง
เนาะเนาะ
มันแบบมันสงบอ่ะ
ทุกครั้งที่เรามาอยู่ใกล้ธรรมชาติเราก็รู้สึกสบายใจเนาะใช่ไหม
เนี่ยนั่งแบบถ้าแดดไม่ร้อน <laughs> นั่งมองได้ทั้งวัน
วันนี้
นั่งแบบโอ้โห
โอ้แล้วตอนนี้วิวกำลังสวยเลยครับทุกคน
จริง
ผมขออนุญาตเก็บอินเสิร์ตให้ทุกคนก่อนนะ แป๊บนึง ตอนนี้แขกรับเชิญของเรากำลัง วิดีโอ <laughs> ลิ้นพันวิดีโอคอลคุยกับใครอยู่ไม่รู้นะฮะ สัญญาณมันแรงขนาดนี้เลยเหรอครับ
5G ครับ
โอ้โหดีจริงๆเลยหลวงตากนอกจากวิวสวยแล้วสัญญาณแรงด้วย นะเดี๋ยวเราจะ ลงไปนั่งคุยกับเขาอีกทีนึง ในมุมของการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ มีอะไรที่มันแบบ สร้างความหนักใจให้ออฟโตอีกได้บ้างไหมมุมที่แบบคนทั่วไปไม่รู้อะเพราะคนทั่วไปมักจะมองว่าอาชีพเนี้ย สบายนึกออกไหม เรามักจะได้ยินโอ้น่าอิจฉาเที่ยวได้ตังค์
ก็ไม่ปฏิเสธว่า เราได้ทำงาน ในรูปแบบของสถานที่ท่องเที่ยวหรือสิ่งที่เราชอบก็จริงอันเนี้ยเป็นเรื่องจริงครับ
ถูกถูกถูก
แต่ว่าผมก็ treat ว่ามันคือการทำงาน
ครับ
สมมติต้องได้ซีนพระอาทิตย์ตกกับ
อ่า
สินค้าหรืออะไรก็แล้วแต่เงี้ยเราจะไม่มานั่งดื่มด่ำทุกวินาทีคือการทำงาน
อืม อื
แล้วก็
มถูก
ถ้าเราไม่ได้สังเกตตัวเองบ่อยๆ หรือแบบ
ครับ
อยู่กับตัวเองบ่อยๆอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราหมดไฟ
ครับ
ได้ง่ายๆนี่คือผมว่าหลายๆคนเป็น
อืมอืมจริง จริง
เออ
เพราะว่า
และนี่ก็คือคำตอบครับ มันก็คือ
เนาะ
การหมดไฟนั่นแหละ เพราะว่าอย่างคนอื่นนะครับ ถ้าเกิดว่า เขาอาจจะทำงานประจำหรืออะไรเงี้ย
อืม
เวลาเขาหมดไฟจากการทำงานเขาเลือกที่จะไปเที่ยวได้
ถูกถูก
แต่เราอะทำงานในสถานที่ท่องเที่ยวทำงานเอาสิ่งที่ชอบมาเป็นงาน
เออ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องดีลกับมันให้ได้
เออ
ดีลกับทุกๆอย่าง
อืม
ดีลทั้งกับ
จริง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 
ลูกค้า สไตล์ตัวเอง ความรู้สึกตัวเอง
อืมอืม
แล้ว ก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ เพราะว่า
อืม
มันมีข้อดีแล้วมันก็มีข้อเสียเหมือนกัน
ครับ อืมฮึ
อืม
อืมเอออันนี้จริงเลยครับคำถามสุดท้าย
อุ้ย
แต่อาจจะไม่ท้ายสุดเออพี่กลัวไม่มีเวลาไปถ่ายรูปวิวอ่ะเดี๋ยวออฟจะไม่ได้
จบแล้วเหรอเนี่ย อ๋อชิล
เออ ใน
ไม่รู้จะถ่ายอะไรเลยตอนนี้อยากนั่งมองรู้สึกแบบ
<laughs> เนอะ
เออ
กำลังได้เลยนะ
อยากนั่งมองอ่ะ
ในมุมของคือออฟอะเป็นดูก็รู้ว่าออฟเป็นคนรักธรรมชาติรักป่า ในมุมของออฟตอนเนี้ย มีอะไรอยากจะบอกคนเดินป่าไหมเพราะว่า ช่วงปีหรือ2 ปีหลังเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่แบบ วงการการเดินป่าค่อนข้างก้าวกระโดดเนาะคนเข้ามาในวงการเยอะเออ
อืมใช่รับจากโควิดเนาะ มันจะพูดเสมอว่ามันก็จะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียเนาะ
อืมครับ
ข้อดีก็คือคนรู้จักมากขึ้น
ครับ
คนหันมาสนใจสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติมากขึ้น
อืม ครับ
แต่ข้อเสียคือถ้าเราเที่ยวแบบ ไม่รู้
ครับผม
เที่ยวแบบไม่ใส่ใจ
อืม
ไม่ช่วยกันรักษา
อืม
สิ่งที่มันมีอยู่มันก็จะหมดไปอาจจะไม่ได้หมดไปในแบบเร็ววันแต่ว่ามันหมดแน่นอน
อ่าครับครับ ในระยะยาวเนี่ยมันเห็นผลแน่
ใช่อ่ะง่ายๆเลยก็คือเรื่องแบบการรักษาความสะอาดไม่ทิ้งขยะ
อืม อืมอันนี้สำคัญมาก
การไม่ทำลายไม่ขีดเขียน
อืม
แล้วก็การบอกต่อในสิ่งที่มันควรจะบอกครับใช่
อือฮึ พึงกระทำ เนาะเออ
คือต่อให้เราทำอ่ะ
อือฮึ
ต่อให้เราทำแบบเนี้ยช่วยกันอ่ะ
ครับ อือฮึ
คือสถานที่อ่ะ มันก็ยังชำรุดทรุดโทรมอยู่ดีแต่มันก็จะไม่ได้เร็วแล้วมันก็จะอาจจะแบบ
เออ อืม มัน
recovery กลับมาได้มันจะมีช่วงพักป่าที่
ถูก อ่าใช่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 
ทำให้ป่าเนี่ยมันกลับมา
ใช่ใช่อืม
เออแต่ว่าถ้าเกิดเราช่วยยิ่งช่วยกันอ่ะมันก็จะยิ่งกลับมาเร็วขึ้น recovery ได้เร็วขึ้น
อื มถูกถูก
เราก็จะได้มีป่าไม้ที่มันแบบ อุดมสมบูรณ์แบบนี้ให้เราได้
พักผ่อนเที่ยวกันยาวๆเนาะ
ใช่
อืมใช่ใช่ก็นั่นแหละ
แบบหันมาเป็นผู้พิทักษ์อะไม่ใช่ผู้พิชิตอะ
เออ
เนาะ
เฮ้ยคมอีกแล้วคมอีกแล้ว ตายแล้วเออแต่เห็นด้วยกับออฟนะครับคือผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะที่ทุกคนแบบมาสนใจการเดินป่าเนาะ
ใช่
เออแต่สิ่งที่ควรจะทำควบคู่กันไปด้วยคือเราทุกคนน่ะต้องมีส่วนร่วมในการสร้างวัฒนธรรมการเดินป่าที่ดี เนาะหนึ่งคือเคารพนะครับเคารพสถานที่เคารพ ผู้คนที่มาด้วยกันเนาะเออ แล้วนั่นแหละเหมือนที่ออฟบอกสิ่งความเคารพนั้นอ่ะมันจะทำให้เรารวมถึงสัตว์ป่ารวมถึงธรรมชาติเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างยั่งยืน
ใช่
เออ
ยิ่งได้คุยกันมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยผมก็ยิ่งรู้สึกประทับใจในตัวน้องชายคนนี้มากขึ้นเท่านั้น คืออ๊อฟโตเขาเป็นคนที่หล่อทั้งกายและใจจริงๆ และหลังจากที่คุยกันเสร็จแล้วนะครับ เราก็เดินไปชมวิวกันต่ออีกจุดหนึ่งซึ่งตรงนี้ขอเรียกว่าต้นไม้เดียวดายแล้วกันครับ คือไม่ว่าจะเจอต้นไม้เดี่ยวๆที่ไหนเนี่ยก็จะเรียกชื่อนี้ทั้งหมดเลย ส่วนสิ่งที่ได้เห็นเนี่ยก็ถือว่าสวยเลยครับ ถือว่าเป็นวิวปิดท้ายวันแรกที่ดีงามมากๆเลย Good morning ครับทุกคน ขณะนี้เวลา 6 นาฬิกาหน่อยๆ เราเดินออกมาจากเต็นท์นะฮะ เพื่อขึ้นกลับไปที่จุดชมวิว เพื่อที่จะไปดูวิวเช้ากันนะครับ นำทีมโดยออฟโตนะกำลังเดินลุยๆไปเลยนะฮะและข้างหลังผมก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าแสงเริ่มเปลี่ยนแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจากบนยอดเนี่ยช่วงเช้าจะเป็นยังไงนะ แต่ที่แน่ๆคืออากาศหนาว นี่ครับตอนนี้อยู่บนยอดดอยหลวงตากแล้ว จะเรียกว่ายอดก็ไม่ใช่เพราะยอดอยู่ตรงนู้น เราอยู่ตรงป้ายมากกว่า <laughs> ดูดิยังสวย หลังจากชมพระอาทิตย์ขึ้นและดื่มด่ำวิวบริเวณป้ายจนเต็มอิ่มแล้วนะครับ เราก็เดินไต่ขึ้นไปบนยอดสูงสุด ซึ่งนั่นก็ยิ่งทำให้ได้เห็นวิวที่งดงามมากยิ่งขึ้นไปอีก โอ้โห ต้องบอกว่าวิวเนี่ยเป็นอะไรที่มองเพลินมากๆจริงๆครับ มันทำให้พวกเราสามารถอยู่บนยอดดอยตั้งแต่เช้ามืดไปจนถึง 8 โมงเช้าได้โดยที่ไม่มีเบื่อเลยแหละ จากนั้นเราก็กลับมาเก็บของที่แคมป์กินมื้อเช้ากันแบบไวๆ แล้วก็เริ่มเดินลงจากเขา แต่ดูเหมือนว่าดอยหลวงตากยังไม่อยากให้เรากลับง่ายๆครับ เพราะพอเดินผ่านดงกล้วยมานิดนึงเนี่ยเราก็จะเจอกับมุมนี้ ซึ่งต้องบอกตามตรงว่าอลังการไม่แพ้สิ่งที่ได้เห็นบนยอดดอยเลยแหละแม่เจอแบบนี้เข้าไปใครจะเดินผ่านไปเฉยๆได้ลงคอ พอได้อยู่กับวิวสวยๆจนหนำใจแล้วนะครับ ก็ได้เวลาเร่งฝีเท้าลงจากเขาจริงๆสักที ซึ่งในที่สุดเราก็เดินลงมาถึงข้างล่างตอนประมาณเที่ยง จากนั้นก็นั่งรถกระบะกลับไปที่คุ้มป่าตอง ก่อนจะอาบน้ำอาบท่ากินมื้อเที่ยง และมาสรุปทริปกับออฟโต ก่อนจะเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ
ส่วนในเรื่องของความสวยงามของทริปนี้นะครับดอยหลวงตากครั้งนี้ในรายการพาเขาเข้าป่า EP 6 ตามธรรมเนียมครับขอโยนภาระหน้าที่ให้กับแขกรับเชิญของเราครับมาไม่ว่าคุณทำอะไรอยู่ผมจะโยนไปแล้ว
ทริปนี้ก็รู้สึกว่า คุ้มค่าครับ คุ้มค่าจริงๆคุ้มค่าแบบว่ามันก็เป็นอีกทริปหนึ่งเนาะที่ทำให้เราได้ชาร์จแบตพร้อมกับไปใช้ชีวิตไปทำงาน
ไปลุยงานต่อ
ใช่แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็คงจะกลับมาหาธรรมชาติอีกครั้งหนึ่งครับ
นี่ก็ขอบคุณออฟโตมากที่มาด้วยกันนะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณเช่นกันครับพี่
เป็นเกียรติกับพี่มากดีใจดีใจเสมอมีความสุขเสมอที่ได้เดินทางกับออฟโตนะ
เดี๋ยว ต้องมีทริปต่อไป
ได้เพราะเรามาด้วยกันแล้วปัง
สนุกมากถ่ายรูปสนุกมากเลยทริปนี้เดี๋ยวรอชมรูปได้เลยครับ
ไปฝากเพจ offtography นะฝากช่องทางติดต่อเลย
ก็ offtography ครับในทุกช่องทางเลย
ชื่อเดียวกัน
Facebook Instagram TikTok X YouTube มีหมดแต่ไม่ค่อยลงเราเล่น
<laughs> ดีทุกช่องทางโอเคไว้เจอกันใหม่ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายยังเดี๋ยวเรากลับด้วยกันแหละ
ไป
โอเคก่อนหน่อย ไว้เจอกันใหม่นะครับ
ครับผม บ๊ายบาย